สวัสดีครับ ผมไรวินนะครับ นี่คือ Channel A Piece of Chef นะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เป็นสูตรที่โรงแรมส่วนใหญ่เขาชอบใช้กันนะครับ ก็จะมีรสชาติที่จัดจ้านกำลังดีนะครับ ไม่เผ็ดจัดจนเกินไป น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับ เพราะว่าเอามาทำเป็นน้ำยำ เอามาทำเป็นน้ำจิ้มนะครับ หรือจะทำเป็นน้ำสลัดก็ได้นะครับ ใช้ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกอาทิตย์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
ใส่กระเทียม 50 กรัม พริกแดง 5 เม็ด ใส่พริกขี้หนูสวนเพิ่มความหอม 5-7 เม็ด ใส่น้ำมะนาวคั้นสด 65 มิลลิลิตร หรือประมาณ 1/3 ถ้วยนะครับ ซีอิ๊วขาว 60 มิลลิลิตร หรือประมาณ 1/4 ถ้วย ใส่เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลมะพร้าวแท้ 40 กรัม หั่นผักชีทั้งต้น 30 กรัม ปั่นทุกอย่างรวมกันจนละเอียด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรโรงแรม ในสูตรนี้นะครับมีรสชาติที่เผ็ดจัดจ้านนะครับสำหรับใครที่ไม่ทานเผ็ดนะครับให้ลดปริมาณพริกลงเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ
นี่นะครับ เนื้อเขาก็จะละเอียดแบบนี้เลยนะครับ น้ำจิ้มโรงแรมส่วนใหญ่เขาจะชอบปั่นละเอียดแบบนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อของผักชีด้วยนะครับ อร่อยมาก ยังไงก็ลองทำดูนะครับ